สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือกันหน่อยพวกเรายับไปดับไปดับไปดู Supercup The Original ครับขยับกับเกิดขึ้นทุกเวลา ที่ทุกคนขี่เติบโตไปด้วยกันกับไลฟ์สไตล์เอาละครับท่านผู้เกียรติผมเองโจโจบาน้ำมันออยนะครับ วันนี้ที่ใครมาแล้วยังไม่ register นั่นคือจุดที่กำลังจะบอกถึงโลกใบนี้ แอบดีใจกับทุกคนใน เมืองไทยนะครับที่เราจะพร้อมที่จะเปิดตัวพร้อม ๆ กันที่ฝั่งประเทศญี่ปุ่น เวลาตอนนี้ฝั่งประเทศญี่ปุ่นก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่า เราจะนับเวลาถอยหลังพร้อม ๆ กัน แต่ก่อนอื่นจะเข้าในช่วง timing ที่วิ่งในคำว่าเวลานั่นคือมนตราที่เกิดขึ้นข้าพเจ้าขอ say hi ทักทายกับ 3 โมเดลนะครับที่เกิดขึ้น นั่นคือ All New Super Cub ที่เกิดขึ้นนะครับ และแน่นอนถ้าคุณพร้อมแล้ว Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble ยับปะดับปะดู เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคันแรก รบกวนขยับมาด้านหน้าให้ผมด้วยนะครับ คันแรกนะครับเป็น Limited Edition Fuji ซัง ขอเสียงหน่อยคำไปชัยโยคำไป เอาแล้วนะครับ นี่คือต้องบอกหลบเลยนะครับ ต้องขออนุญาตหลบ blocking ผมด้วยนะครับ ไม่ยืนแล้วนะครับ ตอนนี้คันแรกสำหรับฟูจิซังนะครับ ถัดมานะครับเป็น New Model ซึ่งเป็น สีขาวเหลืองครับ ถ้าพูดถึงเรื่องขาวเหลืองนั่นคือ แสงอาทิตย์อุทัยนั่นคือความไฉไลของความเป็น ญี่ปุ่นนะครับไล่อีกหนึ่งคันนะครับ ฟ้าขาวเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นสีที่เหมือนกับฟูจินั่นเอง วันนี้จะดีไหมนั่นคือ ปุยของคำว่าหิมะนั่นคือแรงปะทะของเทือกเขาฟูจินี่เองนะครับ ต้องบอกแล้วว่าคันนี้ Limited Edition นะครับ 500 คันเท่านั้นนะครับ นั่นคือความพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับ และยังไม่พอนะครับ สิ่งที่เป็น skill ที่เด็ดและเผ็ดด้วยคำว่างวงอายาราที่เกิดขึ้น นั่นคือเรื่องราวของ ดิสเบรกหน้า oh my god มันเกิดอะไรขึ้นกับดิสเบรกหน้าครับ แน่นอนนะครับสำหรับดิสเบรกหน้านั่นคือ CBS นั่นคือเด็ดเรื่องราวของ Combine Brake System นะครับ จะดีหรือเปล่าที่เวลาคุณกำเบรกอ่ะ คุณจะเสกด้านหน้ากับ 40 และ 60 วันนี้คุณไม่แคลกกับชีวิตอย่างแน่นอน นั่นคือสิ่งที่ Honda นะครับ คิดแล้วก็ต้องบอกแล้วว่าพูดถึงความปลอดภัยที่เกิดขึ้นนะครับ รบกวนมองกล้อง 12นาฬิกาแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงกล้องนี้นะครับ 12นาฬิกาพร้อมครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ โอเค พร้อมมองกล้องนะครับ หลบด้วยนะครับ หลบด้วยนะครับ และนี่คืออินฟลูเอนเซอร์ทั้ง 3 คนขอเสียงปรบมือกับพวกเธอนะครับยับยับยับดู เริ่มที่ใครเริ่มที่ไม่สามโมเดลของเรานะครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้และถ้าบอกว่าสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นคือการขับขี่ที่จะบอกว่า smooth มากเลยทีเดียว และวันนี้ตั้งแต่ 1958 ตำนานที่มีลมหายใจอยู่นั่นคือ Honda Super Cub ถ้าคุณขยับร่างกาย นั่นคือชายที่มี taste นั่นคืออาณาเขต นั่นคือสุดเขตแบบประเทศไทย ขอเสียงปรบมือให้กับ Super Cub หน่อยครับพวกเรา มีสื่อมวลชนหลายกล้องด้วยนะครับ มองกล้องด้วยครับ สื่อมวลชนท่านไหนยังไม่ได้ยกมือให้ผมเลยนะฮะ ยกมือเลยครับโอเค 12นาฬิกานะครับ ขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาครับ ท่านผู้เกียรติครับ ถึงเวลาแล้วที่ผมจะขอเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ และตอนนี้เสียงสัญญาณจากพระอาทิตย์จากอาทิตย์อุทัยสะท้อนม่านน้ำที่เรียกว่าวารีที่เกิดขึ้น เราจะนับเวลาถอยหลังพร้อมๆกันกับฝั่งประเทศญี่ปุ่นครับ นี่คือการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดพร้อมประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้บริหารทั้ง 3 ท่านนะครับ ขึ้นบนเวทีครับท่านแรกนะครับ คุณวิวัฒน์เลิศผาตินะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านดำรงตำแหน่งหัวหน้าเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานขายและการตลาดบริษัทไทยฮอนด้าครับ ลำดับที่ 2 นะครับ ขอกราบเรียนเชิญ คุณนครวิมลจิตสะอาดนะครับ หรือว่า PA ของเรานะครับ ผู้จัดการทั่วไปสายงานการสื่อสารการตลาดบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านอัคเดชนะครับ โรจน์ศิระวรพัฒน์นะครับ ท่านวันนี้ต้องบอกแล้วว่าท่านดำรงตำแหน่งนะครับ ผู้จัดการทั่วไปสายงานวางแผนผลิตภัณฑ์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนไทยในสยามรัฐครับ ขอบันทึกภาพนะครับ มองกล้องพร้อมๆกันนะครับ
ย้ายเข้าไปข้างในนิดนึงครับยืนหัวรถแทนครับยืนหัวรถแทน
This is the Fuji Sensei และตอนนี้ฝั่งญี่ปุ่นนับเวลาถอยหลังพร้อมๆกับผู้ผมแล้วทีเดียวนะครับ
พี่เอกครับอีกซ้ายมือนี่ครับ ยืนท้ายรถนิดนึงครับท้ายรถ โอเคครับ ขออนุญาตนะครับเก็บสายหมวกกันน็อกให้ผมนิดนึงนะครับเก็บสายหมวกกันน็อกก่อน โอเคครับโชว์ลายนิดนึง พร้อมครับผม นับหนึ่งสองสาม ไปร่วมกันนะครับผม โอเคหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวกล้องถัดไปนะครับกล้องถัดไปนะครับ
มีหลายกล้องนะครับ มองกล้อง 12นาฬิกานะครับ ยกมือนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ ฝากแฮชแท็กด้วยนะครับ เรื่องราวที่มีรอยต่อ นั่นคือ ตำนานที่มีลมหายใจ 67 ปีกว่ากึ่งทศวรรษที่เราจะมัดและรัดความสุขที่เกิดขึ้น และผมรอเสียงสัญ